بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه في الدارين آمين คนส่วนใหญ่เราเนี่ยจะมีปัญหามีอุปสรรคมีเรื่องกัดกุ้ม มีความ สั่นคลอนมีความหวั่นไหวในชีวิตวันนี้เราจะมีสองประการที่ช่วยให้เรานั้นจิตใจมีความสงบ วะกะซีรอนมินันนาส ท่านชาอับดุลเราะห์มานอัสซะดีจึงได้กล่าวว่าคนส่วนใหญ่เนี่ย ซาวิลฮิมัมอัลอาลียะห์เป็นคนที่เป็นผู้ที่มีความตั้งใจอันสูงส่ง เรามีความคิดความตั้งใจที่อยากจะเปลี่ยนชีวิตอยากจะเปลี่ยนสังคม อยากจะทำความดี อยากจะทำสิ่งที่ดีๆที่จะเกิดขึ้นกับเรานั่นเขาเรียกว่า ฮิมัมอัลอาลียะห์ความตั้งใจอันสูงส่งที่ดีงาม ยูตินูนะอันฟุซะฮุมเขาก็จะเตรียมจิตใจของพวกเขา อินดะวุกูอิลกะวาริสวัลมุซอิยาต ที่จะเกิดกับความ ความบีบคั้นหรือความทุกข์วัลมุซอิยาตกับปัญหากับอุปสรรค เขาจะเตรียมตัวเตรียมใจว่ามันจะต้องมีปัญหาอุปสรรคจะทำสิ่งใดก็ตาม นะจะต้องเจอ บททดสอบจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นเรื่องปกติ นั้นเขาจึงได้เตรียมตัวเตรียมใจกับเรื่องนี้อัลซับริวัตตุมะนียะวัตตุมะนียะติ เตรียมตัวเตรียมใจว่าให้ตั้งมั่นอยู่บนความสบัดความอดทนแล้วก็ความสงบเขาจะเตรียมไว้ในระดับหนึ่ง จะทำสิ่งใดก็ตาม แต่มันมีช่องโหว่คืออะไร วะลากินนะอินดันอุมูรอัตตาฟิฮะแต่ถ้าว่าในเรื่องราวต่างๆที่เล็กน้อย อัลบาซีตะห์ ที่ ที่ ไม่ไม่สำคัญไม่สำคัญ พอเรื่องเล็กๆยักลาโกนะเขากลับมีความ มีความวิตกกังวล อาจจะมี วายตะกัดดารุศฟะและความ สดใสของอารมณ์นั้นก็ขุ่นมัว วัสซับับฟีฮาซาสาเหตุในเรื่องนี้นั่นคืออะไร สาเหตุก็เพราะว่า อันนะฮุมวัตตนูนุฟูซะฮุมเพราะว่าพวกเขานั้นเตรียมตัวเตรียมใจเตรียมตัวเตรียมใจ อินนัลอุมูรุลกิบาร กับเรื่องใหญ่ๆวะตะรกูอินนัลอุมูรุศกอรแต่ว่าเขาละทิ้งการเตรียมตัวที่จะที่จะเผชิญกับปัญหาในเรื่องเล็กน้อย มองข้ามผ่านเรื่องเล็กน้อยไม่ได้ความสำคัญกับเรื่องเล็กน้อย ฟอดรอทุมซึ่งสิ่งนี้มันอาจจะสร้างความสร้างอันตรายให้กับเขา วะอัสซารัตฟีรอฮะติฮิมและก็สร้างผลกับความ กับความปิติยินดีของเขาอ่ะมันอาจจะเกิดขึ้น มีเรื่องดีมีสิ่งที่จะทำ บางครั้งเนี่ยเรามัวแต่โฟกัสให้ความสำคัญกับเรื่องใหญ่ๆ โดยลืมเรื่องเล็กน้อย มันทำให้เกิดอาจจะเกิดข้อผิดพลาดได้ อ่าแล้ววิธีแก้ไขทำอย่างไรล่ะ ฟัลฮาซิม ผู้ที่มีความมั่นคง ผู้ที่มีความตั้งใจอันแรงกล้า ยูตินุนัฟซะฮูอะลัลอุมูรอัลกอลีละติวัลกะบีเราะห์เขาจะเขาจะเตรียมตัวเตรียมใจกับ เรื่องราวต่างๆทั้งเล็กน้อยแล้วก็ทั้ง ใหญ่ คำว่าอุมูรก็คือเรื่องเล็กเรื่องใหญ่ในในก้าว ในการก้าวผ่านในปัญหาในอุปสรรค ในการกระทำต่างๆเนี่ยเขาก็จะให้ความสำคัญทั้งเรื่องเล็กเรื่องใหญ่ เตรียมไว้ว่าอ๋อมันอาจจะเกิด ทำอะไรก็ตามมันต้องมีปัญหามีอุปสรรคนะอย่าได้ท้อแท้ มันต้องเจอบททดสอบ คนที่ดีที่สุดในโลกของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านก็จะมีทำเรื่องใหญ่แน่นอน มีปัญหามีอุปสรรค ให้เข้าใจในเรื่องนี้ว่ามันจะต้องมี อ่านั้นอันดับแรกการที่จะรับมือก็คือว่าต้องเข้าใจก่อน ยูตินนัฟซฮูเตรียมตัวเตรียมใจก็คือต้องเข้าใจก่อนว่าต้องมีปัญหามีอุปสรรคบางครั้งอาจจะเรื่องเล็กน้อยบางครั้งอาจจะเรื่องเล็กอาจจะเรื่องใหญ่ก็ได้ก็ได้ สองสำคัญ วะยัสอัลุลลอฮุอัลอิอานะตะอะลัยฮาขออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ทรงช่วยเหลือในสิ่งนั้น มันอาจจะมี ขั้นตอนต่างๆที่มันอาจจะต้องมีมีมีข้อผิดพลาดมันไม่มีไม่สามารถที่จะได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ไปหรอก ดังนั้นในสิ่งที่มันขาดสิ่งที่มัน เรามองอาจจะมองไม่เห็นในปัญหาในอุปสรรคนั้นทำยังไงล่ะขออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ช่วยเหลือในเรื่องนั้น ซึ่งหะดีษหนึ่งของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ย บอกกับเราสอนกับเราในเรื่องนี้การที่จะเราจะขจัดความ วิตกกังวลกับปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้นนบีกล่าวว่าไง ลายุกนี อัลฮัซรุมินัลกอดรการระวัง การเตรียมการอย่างไรก็ตามก็ยังไม่สามารถที่จะ ที่ไม่สามารถที่จะปกปักรักษาคุ้มครอง จากอันตรายจากข้อผิดพลาดที่จะเกิดขึ้นหรือพูดง่ายๆคือจากกอฎอกอดัรที่อาจจะเกิดขึ้นก็ได้ นั้นไม่มีร้อยเปอร์เซ็นต์ในสิ่งที่เราได้เตรียมสิ่งที่เราได้ระวังเพราะความผันผวนความไม่แน่นอนมันอาจจะเกิดขึ้น กับภาวะของโลกภาวะสังคมภาวะการเมืองมันยุ่งเหยิงไปหมดเลยกับคน กับตัวเราก็ไม่แน่นอน แล้วทำอย่างไรล่ะ ท่านรอซูลุลลอฮ์จึงชี้แนะว่าอัดดุอายันฟะบิมายะบิมานะซันวะลัมยันซันดุอา ขอดุอา ก็คือยัสอัลุลลอฮะอิอานะอะลัยฮานะขออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ช่วยเหลือในเรื่องที่เราจะทำ อย่าเพียงแค่ว่าเอาความรับผิดชอบ เอาการเตรียมการเอาการเตรียมใจในเรื่องราวต่างๆอยู่บนบ่าเราอย่างเดียวไม่เราไม่สามารถที่จะ ดูแลได้ครบถ้วน ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรอก นั่นสิ่งที่เราทำได้คือยัสอัลุลลอฮะอิอานะอะลัยฮาขอกับอัลลอฮ์ให้ช่วยเหลือเรา เพราะดุอานั้นจะให้ประโยชน์คุ้มครองปกปักรักษาเรานั้นทั้งปัญหาที่จะเกิดขึ้น หรือปัญหาที่มันเกิดขึ้นแล้วก็จะได้รับการแก้ไข สาม วะอัลลายากิละ ฮู อิลานัฟซิฮิตอรฟะตะอัยนินอย่าได้มอบ ความสำเร็จ ในเรื่องราวต่างๆนั้นไปกับตัวของเขาแม้เพียงพริบตา หลักการเราคือไงอ๋อมอบกับอัลลอฮ์ให้แต่ว่ากั้นกับอัลลอฮ์ง่ายๆนะ ซึ่งมันก็จะเป็นหลักการสามข้อในหะดีษของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่บอกกับเราไว้ใช่ไหม อิฮริสอะลามายันฟะอุกะ จะทำสิ่งใดก็ตาม ก็พยายามทำ หาเทคนิค ในการทำกลยุทธ์ต่างๆในการทำให้ความสำเร็จหนึ่งในนั้นก็คือการที่เราคาดการณ์ ว่ามันจะต้องมีปัญหามีอุปสรรคเตรียมตัวเตรียมใจแล้วก็เตรียมเอาไว้ วัสตะอินบิลละห์เนี่ยขอดุอากับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ข้อที่สามคือ ถ้าสิ่งนั้น ผลลัพธ์จะเป็นอย่างไรหรือมันจะเกิดอะไรขึ้นก็อย่าไปโทษสิ่งนั้นโทษสิ่งนี้ แต่ให้กลับมาคำว่ากอดดารุลลอฮุอัลลอฮ์ทรงกำหนด วามาวาชาอะฟะอะนะและสิ่งใดก็ตามที่อัลลอฮ์ทรงประสงค์สิ่งนั้นก็เกิดนั่นความหมายคือเรามอบกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา วะอัลลายะกิละฮูอิลานัฟซิฮิตอรฟะตะอัยนินและอย่าได้มอบ ความสำเร็จ มอบ การ รอดปลอดภัยด้วยความสำเร็จใดๆนั้นกับตัวเขา อยู่ที่อัลลอฮ์อย่าได้กระหยิ่มอย่าได้ อย่าได้ชะล่าอย่าได้ประมาท อย่าได้ตะกับบร และมอบกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาความสำเร็จเป็นเรื่องของอัลลอฮ์หน้าที่เราคือทำข้อหนึ่งข้อสอง จะเรื่องใดก็ตาม จะทำสิ่งใดก็ตามจะขับรถจะออกรถ จะเรียนหนังสือจะทำการค้าขาย นั้นทำเตรียมตัวเตรียมเตรียมตัวเตรียมใจขอดุอาเสร็จแล้วอย่าได้มอบความสำเร็จ หรือใดๆกับตัวเขาแต่ให้มอบกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นคือ อาดาบมารยาทของผู้ที่ศรัทธา ฟะอินดะซาลิกะ ถ้าทำดังกล่าวแล้วณ ดังกล่าว ยุซะฮิลุอะลัยฮิอัศฆีรุ กะมาซะฮะละอะลัยฮิลกะบีร นั่นเรื่องเล็กๆก็จะได้รับความง่าย ดังเช่นความยากลำบากเช่นความเรื่องใหญ่ๆก็ได้รับความง่ายความสะดวกทั้งเรื่องเล็กเรื่องใหญ่อินชาอัลลอฮ์ได้ง่ายได้สะดวก วะยบกอมุตมะอินนันนัฟซิ และก็จะ เหลือไว้ให้เขาซึ่งความสงบทางจิตใจ มุตมะอินนัลนัฟซิความสงบของจิตใจ ซากินุลกัลบิ มีความนิ่ง ของจิตใจซากินกับมุตมะอินความหมายใกล้เคียงกัน มุสตารีฮันเป็นผู้ที่มีความปิติยินดี อ่านั่นคือหลักการที่ท่านมุศอนนิฟก็พยายาม ย้ำกลับไปกลับมาถึงหลักการสามข้อที่มีความสำคัญ ที่จะช่วยให้เรานั้นก้าวผ่าน ความยุ่งยากก้าวผ่าน ความ <coughs> ความสั่นความความทุกข์ความลำบาก แล้วก็ การบีบคั้นทางทางจิตใจเราทางตัวเราที่เราจะแบกรับภาระเรื่องราวต่างๆที่จะทำ สิ่งที่ดีๆนะอย่าเพียงแค่โฟกัสอยู่กับเรื่องเรื่องใหญ่ๆนั้นทั้งเล็กทั้งใหญ่นั้นให้เราได้เตรียมตัวเตรียมใจขอดุอากับอัลลอฮ์ แต่ในการเตรียมตัวเตรียมใจมันมีย่อมย่อมมีช่องโหว่ ขอดุอากับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ให้งานการให้สิ่งที่เราทำนั้นได้รับ ความช่วยเหลือความสำเร็จจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและอย่าได้มอบหมายงานเรื่องราวใดๆก็ตามไปตัวกันอย่าได้มอบหมายอยู่ในกำลังของเรา ว่าเรามีความเก่งมีความสามารถมีทักษะไม่ลาฮาวละวะลากุวะตะอิลลาบิลลาห์อันนี้จำไว้สำคัญ จะทำสิ่งใดก็ตามขอให้เราได้ทำได้เสร็จแล้วก็ลาฮาวละวะลากุวะตะอิลลาบิลลาห์ ไม่มีพลังไม่มีอำนาจใดๆที่จะเปลี่ยนแปลง นะที่สิ่งที่จะเกิดขึ้นจะสำเร็จหรือไม่สำเร็จไม่ได้อยู่ที่เรา อิลลาบิลลาห์นอกจากต้องอาศัยอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา หนึ่งในดุอาที่ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม สอนกับเรานะว่าให้อ่านในยามเช้าแล้วก็ยามเย็นเนี่ยนบี โดยท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ กล่าวกับท่านหญิงฟาติมาบอกว่าฟาติมา อะไรที่มันทำให้เธอไม่สามารถที่จะกล่าวดุอานี้ได้ทั้งในยามเช้าในยามเย็นเนี่ย ซึ่งเป็นดุอาที่มีพลังมากนบีก็กล่าวว่าให้อ่านว่านั้น ในทุกเช้าแล้วก็เย็นเนี่ยให้กล่าวคำนี้ ยาฮัยยุยากอยยูม อัลลอฮ์ยาอัลลอฮ์ผู้ทรง ผู้ทรงมีชีวินผู้ทรง นะ เดชผู้ทรงสร้างทรงดำรงด้วยกับพระองค์เอง ทุกสิ่งนั้นต้องอาศัยอัลลอฮ์ยาฮัยยากอยยูมบิเราะห์มะติกะอัสตะกีซฉันขอความช่วยเหลือกับพระองค์ ด้วยกับเราะห์มะห์ความเมตตาของพระองค์ อัศลิฮลีชะนีกุลละขอทรงทรงโปรดปรับปรุงแก้ไข สถานการณ์เรื่องราวต่างๆตัวของข้าพระองค์ จากไม่ดีก็กลายให้เป็นดี วะลาจะกินนีอิลานัฟซีตอรฟะตะอัยนิน และอย่าปล่อยให้ฉันนั้น รับผิดชอบ ตัวฉันเองแม้เพียงเสี้ยววินาที ความหมายก็คือขอให้พระองค์ทรงรับผิดชอบตัวข้าพระองค์ด้วยในความสำเร็จในเรื่องราวต่างๆที่จะเกิดขึ้นมา กลับไปดูเลยนะหะดีษนี้ดูอานี้ ยาฮัยยูยากอยยูมบิเราะห์มะติกะอัสตะกีซ อัศลิฮลีชะนีกุลละวะลาตะกินนีอิลานัฟซีตอรฟะตะอัยนิน นี่คือมอบกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยกับการขอดุอา อันนี้ อันนี้อินชาอัลลอฮ์ให้อ่านเช้าอ่านเย็นอินชาอัลลอฮ์เรามีเรื่องราวต่างๆที่จะที่จะจะทำเรา อ่านดุอานี้แล้วก็โฟกัสกับดุอานี้ แล้วก็ให้เราได้มีความอินกับดุอานี้เช่นเดียวกันเลย ให้อินแบบไหนนะก็คือมีความรู้สึก ในสิ่งที่เราทำไม่จะเป็นเรื่องเล็กเรื่องใหญ่ก็ตามเราก็ทำหน้าที่ของเราทำแล้วก็ขอดุอา สารมอบกับอัลลอฮ์ อย่า เปิดช่องโหว่ซึ่งส่วนใหญ่นั้นจะเปิดช่องโหว่ มุสลิมเรานั่นคือ คิดว่าความสำเร็จอยู่ที่กำลังหรือความสามารถของเขา ในการระวังในการแก้ไขของเขา ไม่ผู้ที่ศรัทธาที่แท้จริงไม่ ฟะลาตะกินนีอิลานัฟซีตอรฟะตะอัยนิน อัศลิฮลีชะนีกุลละ ทรงปรับปรุงแก้ไขเรื่องราวต่างๆเหตุการณ์ต่างๆที่จะเกิดขึ้นกับฉันให้ดี และอย่าได้มอบ ความสำเร็จเรื่องราวต่างๆให้ฉันรับผิดชอบเพียงลำพังความหมายแม้เพียงเสี้ยววินาทีตอรฟะตะอัยนินเพียงกระพริบตาหรือเพียงเสี้ยววินาทีแต่ขอให้พระองค์นั้นทรงช่วยเหลือทรงดูแลจัดการ ยี่สิบสี่ชั่วโมงเลย ทำดังกล่าวแล้วอินชาอัลลอฮ์ ฟะอินดะซาลิกะยุซาฮิลุอะลัยฮิอัศฆีรเรื่องง่ายเรื่องเรื่องเรื่องเล็กก็จะง่าย กามา ซาฮุลาอะลัยฮิลกะบีรดังที่เรื่องยากก็ง่าย วะยับกอมุตมะอินนันนัฟซิซากินุนกอลบิมุสตริหันและยังทิ้งไว้คงให้กับเขาซึ่งความสงบ ความมั่นใจและความปิติยินดี นั่นคือหลักการที่มีความสำคัญวะซัลลัลลอฮุอะลาซัยยิดินามุฮัมมัด วะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัมอัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน